อย่าสนอดีตที่ผ่านมา จงรู้ว่าชีวิตพลิกได้เพราะตัวเรา จากรบสู่ร้าน กับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิต ดร.กฤษพลเดชวิสัยนำประสบการณ์สายมูทั้งชีวิตบรรจุลงไปในหนังสือเล่มนี้
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องคุณสมชัยครับสมชัยรู้ทุกเรื่อง เพราะว่า ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะรู้ทุกเรื่องจริงๆนะผมก็ไม่เข้าใจ ว่าเขาทำไมต้องรู้ทุกเรื่องด้วย สมชัยคือใครครับก็สมชัยนามสกุลศรีสุทธิยากรนะครับเป็นอดีตกกต อดีตกกตมีเยอะนะ มีหลายสิบคนแล้วนะครับแต่ไม่เห็นมีใครเขาออกมาแสดงความคิดเห็นใน แบบนี้เลย ก็มีคนคนนี้มาแสดงความคิดเห็นจริงๆมันมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะเขาเป็นคนมีความรู้นะเขาเป็นครูบาอาจารย์เป็นถึงรองศาสตราจารย์เลยนะ แล้วก็ ก็ถือว่าเป็นคนฉลาดอะ แล้วก็จับประเด็นแต่ละประเด็นประเด็นก็ตามแนวคิดของเขาครับจะผิดจะถูกมันก็เรื่องหนึ่ง แต่เขาไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องการเมืองลงสสกี่ครั้งก็สอบตก แล้วก็อยู่กับใครไม่ได้เพราะความที่เป็นตัวตน มีตัวตนสูงนะครับเคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์ เขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรเลยก็แค่เป็นผู้สมัคร ในเขตบ้านเกิดของคุณสมชัยแล้วก็สอบตก ไม่ได้สอบตกธรรมดาครับสอบตกแบบ กระเจิดกระเจิงเลยทีเดียว แล้วก็มาอยู่กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ ก็ได้ลงได้อยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับต้นๆแต่ก็พรรคเสรีรวมไทยได้หนึ่งคนเท่านั้นเอง แล้วก็ลาออกครับคือก็ไม่จริงจังกับใคร เพราะว่าตัวตนตัวเองสูง ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์การเมืองเป็นระยะระยะระยะ ประหนึ่งเป็นผู้มีองค์ความรู้นะครับผิดบ้างถูกบ้าง ก็ว่ากันไป ครั้งหลังสุดก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ คุณพิชิตซึ่ง เขาเป็นแคนดิเดตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกและเขาก็มีปัญหา ในกรณี ไปติดสินบนศาลนะครับแต่ก็ไม่ได้มีความผิดนะ ศาลก็ไม่ได้ตัดสินว่า ว่าผิดในเรื่องหิ้วถุง ถุงเงินไปไว้ที่ศาลไม่ผิดแต่ผิดเรื่องอื่น คุณสมชัยก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเขาก็ส่งให้เสด็จพี่ มาแจ้งความ จับในข้อหาหมิ่นประมาท เสด็จพี่ก็คือคุณพร้อมพงษ์นะครับแล้วก็วันนั้นก็มาออกรายการก็โต้กันไปโต้กันมาคือจริงๆแล้วผมก็ว่าหลงประเด็นกันทั้งหมดเลยหลงประเด็นกันทั้งรายการเลยคือคุณพิชิตผิดหรือไม่ผิดมันเรื่องของคุณพิชิตนะ มันอยู่ที่ คุณสมชัยเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์เขา ด้วยเจตนาสุจริตหรือเปล่าเท่านั้นเอง ก็พูดไปเรื่อยใครถูกใครผิดใครหิ้วจริงไม่หิ้วจริงก็เถียงกันไปมันมันไม่ใช่สาระ สาระคือวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือเปล่าอย่างผมนี่ครับที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์คุณสมชัยเนี่ย คุณสมชัยจะผิดจะถูกจะอะไรผมไม่รู้นะแต่ผมวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหรือเปล่า ก็เท่านั้นเอง ปัญหามันอยู่มีอยู่เท่านี้แหละครับ อ่า และสุจริตหรือไม่สุจริตศาลท่านจะเป็นผู้ตัดสินครับ เหมือนกับที่ผมโดนไปสองคดีคดีของคุณอัจฉริยะและคดีของคุณวศินนักร้องชื่อดัง ก็โดนฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาท แต่ผมก็ แก้ต่างไปว่าผมวิพากษ์วิจารณ์ โดยสุจริตเพราะผมเป็นสื่อมวลชนผมเป็นนายกสมาคมสื่อท้องถิ่นนะครับผม แต่ครั้งหลังสุดนี้ ผมทนไม่ได้ก็เลยต้องออกมาพูดคุณสมชัยก็ไปพูดเรื่อง การเดินทางของคุณเศรษฐาทวีสินครับ ที่ไปประชุมกับ ยู เอ็น นะนะ ที่เหมาลำไปแล้วก็มีคนที่ติดเครื่องไป เนี่ยเขาออกตังเอง เช่นลูกสาวหรือไงเนี่ย ลูกสาวหรือนักข่าวเนี่ยเขาออกตังเอง ไม่ได้ใช้งบหลวงคุณสมชัยก็บอกว่าตามกฎกติการะเบียบนู่นนี่นั่นมันไปไม่ได้ ผมจะบอกคุณสมชัยนะครับคนที่ทำเรื่องราวเหล่านี้ เป็นหน่วยงานของรัฐนะ ที่ทำเรื่องเช่าเหมาลำที่อะไรคุณเศรษฐาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะ เขาไม่รู้หรอกครับ และคนเหล่านี้เขาคงไม่โง่เขาคงไม่ควายหรอกนะครับที่จะทำอะไรผิดๆนะใช่ไหม อ่ะใช่ป่ะ แล้วก็โอเค จะผิดจะถูกมันก็อีกเรื่องหนึ่งคุณสมชัยก็ชี้ประเด็นสมชัยอะนะ ชี้ประเด็นมาแต่ปรากฏว่ายังไงรู้ป่ะ ชี้ประเด็นเพื่ออะไรอ่ะ ผมถามหน่อยเพื่ออะไร คือ คือสมคุณสมชัย มันก็มีพฤติกรรมคล้ายๆคุณศรีสุวรรณนะ มีพฤติกรรมคล้ายๆคุณเรืองไกรนะ มีพฤติกรรมคล้ายๆคุณสนธิยานะ นี่ถ้าคุณสมชัยไปยื่นหนังสือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ ก็เหมือนกันเดะเลย นะ อันนี้ผมก็ไม่ว่าสามคนนั้นว่าจะดีจะไม่ดีจะอะไรแต่คือคุณสมชัย วางตัวเป็นนักวิชาการนะไม่ใช่ไม่ใช่วางตัวเป็นนักร้องเรียน นึกออกปะเออ แล้วไงต่อ แล้วผมถามหน่อยว่า คุณสมชัยทำไมไม่ไปดูอะที่นายกเศรษฐาเขาไป ยู เอ็น อะ เขาใช้เงินคุ้มค่าไหม ไอ้ที่หมดไปกี่ล้านน่ะสามสิบล้านน่ะคุ้มค่าไหม แล้วเขาไปพูดจาปราศัยกับพวกผู้นำ ประเทศอื่นๆผู้นำทางธุรกิจเนี่ยมันได้ประโยชน์กับประเทศไทยไหม คุณสมชัยมาวิเคราะห์เรื่องนี้ดีกว่า เออ วิเคราะห์เรื่องนี้ดีกว่าว่ามันได้ประโยชน์หรือมันเสียประโยชน์อะไรวิเคราะห์ ว่ามันคุ้มค่ากับเงินสามสิบล้านเปล่า ไอ้ไปฟรีไม่ไปฟรีออกเงินไม่ได้มันมันมันไม่ใช่สาระมันเป็นกระพี้อ่ะเข้าใจไหม กระพี้ เอาจริงๆ แต่ถ้าคุณจะโอเคคุณจะวางตัวเป็น พวกร้องเรียน พวกศรีสุวรรณพวกเรืองไกรพวกสนธิญาณก็โอเค อันนั้นคุณก็มาถูกทางแล้วนะสมชายคุณก็ทำหนังสือยื่นไปร้องเรียนเลยอย่างเศรษฐาเนี่ย อย่างไอ้ไอ้เหมาลำเนี่ยแล้วก็จ่ายเงินเองไม่ได้เนี่ยก็ก็ไปร้องเรียนเลยนะ ไปร้องเรียนหน่วยงานปปชหรือหน่วยงานอะไรก็ได้ลากคุณเศรษฐามาเข้าคุกเลย ก็ได้ยังก็ได้ ก็จะได้ไปขึ้นทำเนียบ นักร้องผู้ยิ่งใหญ่ อีกคนหนึ่ง ใช่ไหม ผมก็คือ ผมคือว่าคุณสมชัยนี่สับสนในชีวิตนะ ก็นึกว่าตัวเองเด่นดังมีนักข่าวสัมภาษณ์มีคนนู้นคนนี้สัมภาษณ์ ก็เด่นดังไปแล้วก็จะทำตัว มาแทนที่อาจารย์วิษณุเครืองาม แต่อาจารย์วิษณุเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีเขาดูแลเรื่องกฎหมาย คุณสมชัยไม่ได้เป็นอะไรเลย ในด้านการเมืองไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างสสก็ไม่ได้เป็น ตำแหน่งการเมืองที่ปรึกษานายกที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างเลย มันก็จะไปทำตัวแบบอาจารย์วิษณุเครืองามไม่ได้ตอนนี้อาจารย์วิษณุพอเขาหมดตำแหน่งเขาก็ ก็ไม่พูดอะไรละ เออ ใช่ปะก็ไม่พูด ไม่ได้พูดอะไรละ เอามาประวัติคร่าวๆก่อนดีกว่า เขาคือใครอ่ะเขาเป็นรองศาสตราจารย์นะ เป็นข้าการบำนาญนะรับเงินจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เป็นกกตนะ แล้วก็ เคยลงสสประชาธิปัตย์ ปฏิริษีเสรีรวมไทยนะลาออกหมดแล้วเป็นคนสมุทรสาคร จบรัฐประศาสนศาสตร์ สงขลานครินทร์ จบนิด้า เป็นอาจารย์คณะรัฐศาสตร์ ธรรมศาสตร์ สุดท้ายเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนพัฒนาและเทคโนโลยีนะ เป็นกรรมการองค์กร กลางการเลือกตั้ง เป็นเลขามูลนิธิองค์กรกลางเพื่อประชาธิปไตย พีเน็ต นะครับ เขียนหนังสือด้วยครับตำราคู่มือความสามารถทั่วไปสอบบรรจุข้าการ พลเรือนกพ แล้วก็เป็นติวเตอร์ด้วยนะ เป็นที่ปรึกษาจัดทำแผนยุทธศาสตร์ข้าว นะของกรมการค้าภายใน เป็นที่ปรึกษากระบวนการสรรหาสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ เป็นที่ปรึกษาระบบจัดการความรู้ ส่วนร่วมประชาชนในการสรรหาสมาชิกสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ เป็นกรรมาธิการวิสามัญปฏิรูป การเมืองสภานิติบัญญัติแห่งชาติ เป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาประเมินผลกองทุนสังกัดกระทรวงการคลัง กองทุนคุ้มครองเด็กกองทุนผู้สูงอายุกองทุนแก้ปัญหาหนี้สิน ข้าราชการครูกองทุนแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรและกองทุนแก้ปัญหาอ้อยและน้ำตาล ห้ากองทุนทั้งหมดที่คุณสมชัยเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาก็ดูแล้วกันว่า ประสบความสำเร็จไหม กองทุนคุ้มครองเด็กและกองทุนผู้สูงอายุ กองทุนแก้ปัญหาหนี้สินข้าการครู กองทุนรวมแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรและกองทุนแก้ไขปัญหาราคาอ้อยและน้ำตาลก็ดูซิประสบความสำเร็จไหม เป็นที่ปรึกษาประเมินผลใช้เครื่องมือ ในการบริหาร ของกพล เป็นที่ปรึกษา วางยุทธศาสตร์ แผนบริหารเปลี่ยนแปลง แผนจัดการความรู้ อ่ะ ของสำนักงานสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เป็นที่ปรึกษา วางแผนยุทธศาสตร์ กระทรวงแรงงาน เป็นยังไงกระทรวงแรงงาน <laughs> เป็นที่ปรึกษาวางแผนปฏิบัติการ สี่ปีวุฒิสภาเป็นยังไงวุฒิสภา เป็นที่ปรึกษาการทำแผนก็แลกเปลี่ยน ข้อเสนอการเปลี่ยนแปลงจังหวัดสมุทรสาคร เป็นที่ปรึกษาวางแผนยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนใต้สี่จังหวัด นะยุทธศาสตร์เป็นยังไงสมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาประเมินการทำงานยุทธศาสตร์แผนปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทย ในนามกพรนะ เยอะมากอ่ะอ่ะจดจวนจะหมดแล้ว เป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษาประเมินผลปฏิบัติงานผู้ว่าของผู้ว่าราชการแบบบูรณาการอ่า สงขลากับสตูลเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษามวลชนสัมพันธ์โครงการเส้นทางลัดสู่ภาคใต้ แหลมผักเบี้ยอ่า แล้วก็ถูกถอดออกจากตำแหน่งกกต.โดยคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับอ่า อ่านั่นคือประวัติผลงานนะ เยอะแยะมากมาย เป็นผู้องค์ความรู้จริงๆดูประสบการณ์แล้ว น่าจะเป็นรัฐมนตรีนะ แต่ก็อีกนั้นนะประสบการณ์ก็ไม่ได้เป็นคณะทำงานเนี่ย เออใช่ว่ะไม่ได้เป็นคณะทำงาน เป็นที่ปรึกษา เออใช่ใช่ ไม่ไม่ไม่สมควรเป็นเป็นรัฐมนตรีหรอก เพราะว่าเป็นเป็นที่ปรึกษา ใช่ปะ ไม่ใช่คณะทำงานไม่ได้หัวหน้าทีมทำงานเป็นที่ปรึกษากับเป็นหัวหน้าทีมที่ปรึกษานะคือคำที่ว่าที่ปรึกษาถ้าเขาไม่ปรึกษาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ใช่ไหมและให้คำปรึกษาไปถ้าคณะทำงานเขาไม่ทำก็ไม่สามารถ จะทำอะไรได้เช่นกันโอเคผลงานที่ผ่านมา บางชิ้นก็อาจจะประสบความสำเร็จบางชิ้นก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคณะทำงานที่ประสบความสำเร็จเพราะว่าคณะทำงานเขาเชื่อ ที่ปรึกษาสมชัยแต่ถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็แสดงว่าคณะทำงานเขาไม่เชื่อที่ปรึกษาสมชัยโอเค ก็เอาตามนี้แล้วกัน ผลงานต่างๆที่ผ่านมาตำแหน่งต่างๆที่ได้รับมาผมว่าถือว่าเป็นผู้มีเกียรตินะและผู้เป็นผู้มีองค์ความรู้นะ ถ้าเป็นตาสีตาสา ก็คงไม่มีใครแต่งตั้ง ให้เป็นนู่นเป็นนี่หรอกครับ แต่ปรากฏว่าไม่เข้าตา การเมืองครับ จริงๆควรจะตั้งแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษา นายกรัฐมนตรีนะเศรษฐาทวีสิน มองเขาหน่อย จับตาดูเขาหน่อยเขาเก่งขนาดนี้ หรือรัฐมนตรีกระทรวงไหนก็ได้น่าจะแต่งตั้งท่านเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีนะ ใช่ป่ะให้ความสำคัญเขาหน่อย ในเมื่อไม่ได้รับความสำคัญ ไม่ได้รับเกียรติให้ไปช่วยบริหารราชการแผ่นดิน เขาก็ต้องมาอยู่ฝ่ายตรงข้ามของรัฐบาล ตามคันรองก็คอยสอดส่องดูแล ว่า นายกไปอเมริกาเนี่ย แล้วก็มีคนติดตามไป ด้วยเนี่ย จ่ายเงิน ได้จ่ายเงินไม่ได้ แต่จริงๆนะครับ มันเหมาลำไปแม่งเยอะแยะมากมายสมัยก่อนคุณประยุทธ์ก็ไป ก็ไป ไปแล้วก็ค่าใช้จ่าย ไปเครื่องบิน ของกองทัพ จริงแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายนะเว้ยมีค่าน้ำมันมีค่าอะไร ก็เผลอๆแพงกว่าเช่าเหมาลำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ แต่มีค่าใช้จ่ายแต่ก็ไม่เห็นคุณสมชัยไปสนใจอะไร กับพลเอกประยุทธ์มากมายก่ายกองเลยทั้งๆที่พลเอกประยุทธ์ เป็นคนปลด คุณสมชัยออกจากกกตแต่โอเคก็แสดงว่าคุณสมชัยมีสปิริต ไม่ถือโทษโกรธเคือง อ่ะก็โอเคก็ใช้ได้ ตอนนี้ ก็สิ่งที่คุณสมชัยทำอ่ะผมว่าโอเคอ่ะแต่ ไอ้เรื่องจิ๊บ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 อ่ะคือคืออย่าไปทำอย่าไปจับเลยปล่อยให้เรืองไกรปล่อยให้ศรีสุวรรณปล่อยให้สนธิญาณก็ทำเถอะ นะ สมชัยคืออย่าไปเก่งทุกเรื่องอย่าไปรู้ทุกเรื่อง และการเสนออะไรมาบางทีก็ปล่อยไก่นะ ที่เสนอให้พรรคก้าวไกลทำอย่างนู้นเสนอให้พรรคว่าบางทีก็ปล่อยไก่ คือคนเป็นระดับพรรคการเมืองนะ พรรคใหญ่ๆนะพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลหรือพรรค พรรคไหนก็ตามอ่ะ นะพวกประชาธิปัตย์ รวมไทยสร้างชาติพลังประชาพวกนี้เขามีทีมงานเขามี ผู้ทรงมีความรู้ของเขาอยู่แล้ว ท่านเขาไม่เลือกตั้งทั่วประเทศมีเข้ามาสามสิบสี่สิบห้าสิบคนหรอก เขามี คนจัดการอยู่แล้วเราไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปเสือกแนะนำอะไรพรรคการเมืองเขาหรอก เพราะเราก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยเพราะเราไม่ได้เก่งทางการเมืองนอกไป เราจะไปวางแผนอะไรเขาวางแผนให้ตัวเองเข้าไปในสภาเป็นสสยังเป็นไม่ได้เลยอ่ะ ใช่ปะ เพราะงั้นก็ ก็จับงานใหญ่ๆนะเชื่อผมจับงานใหญ่ๆเออ คุณสมชัย รู้ทุกเรื่องนะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดพายชุมพลนะครับอากาศก็ดีนะครับแต่ตอนที่ไม่ดีคือไม่มีลมมันก็ร้อนหน่อย สำหรับท่านที่มีปัญหา การดำเนินชีวิตนะครับการงานการเงินครอบครัวคนรัก ก็ติดขัดก็มาอ่านหนังสือของผมครับ คาถาตำราพลิกชีวิตนะ ผมขายเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาทเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มที่สามสิบเจ็ดของผม ผมนำประสบการณ์สายมูเตลูใส่ลงไปในเล่มนี้ลองไปอ่านดูครับติดต่อผมได้สามช่องทางครับทาง Facebook ดรกิตพลเดชวิสัย ทาง ไลน์ แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังผมจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับดูโฆษณาท้าย คลิปก่อนนะครับมีกล้วยตากบางกระทุ่ม มีขนมนู่นขนมนี่มีน้ำหอมมูเตสายมูเตลูยี่ห้อมนตรามีกระถางแคนตัสเป็นกระถางงานศิลปะแล้วก็มีพระพุทธชินราชรุ่นหกร้อยหกสิบหกปีทวีโชคพี่ขอบคุณครับที่ติดตาม กันด้วยดีเสมอมา ขอให้มีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
พระพุทธชินราชรุ่น หกร้อยหกสิบหก ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน